อ้าวเริ่ม
สวัสดีครับวันนี้จะมาดูพืชห้าชนิดมี
พืชน้ำ
หอย มีผักกระเฉดมีปู มีผักบุ้งแล้วก็มีปลา
ครบ
สวัสดีครับหนูชื่อฝึกบนนานาฟันดอกไม้ หนูจะมาบอกว่า มีสัตว์อยู่ในน้ำกี่ชนิด หนึ่งปลา สวาย สองกุ้ง สามปลาตะเพียน ห้า
สี่ก่อนที่ลูก
สี่ ปลาดุก ห้า ปลาหมึก ขอบคุณครับคุณครู
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชรีใจบุญ
วันนี้หนูจะมาบอก
วันนี้หนูจะมาบอกสัตว์ที่อยู่ในน้ำห้าชนิด
หนึ่ง
หนึ่ง
ปู
หนึ่งปู สอง ปลา
สาม
สาม
กุ้ง
กุ้ง
สี่
สี่
หอย
หอย
ห้า
ห้า เต่า และพืชที่อยู่ในน้ำห้าชนิด
หนึ่ง
หนึ่งดอกบัว สอง สาหร่าย สาม ผักบุ้ง สี่ต้นผักตบ
ห้า
ห้า ต้นเทา